เรื่องนี้แอดมินก็คิดอยู่มานานมากนะคะว่าจะเอามาเล่าให้ฟังดีหรือเปล่า เพราะประเด็นเรื่องนี้ก็เกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ก็ตัดสินใจว่าเอามาพูดให้แฟนคลับเบลล่าและแฟนคลับเบลวินฟังดีกว่า บางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ในเรื่องนี้นะคะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ความรักของเบลล่าราณีและวิลชวิณ ผู้คนต่างแห่แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม แล้วจะเห็นปฏิกิริยาของคนไทยว่ายินดีกับรักครั้งนี้ของเบลล่าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนในฮอลล์คอนเสิร์ตปามี่ หรือในวันคล้ายวันเกิดของคุณวิลชวิณ ก็มีคนคอมเมนต์อวยพรกันอย่างท่วมท้นและมากมาย แต่ก็ยังมีคนบางประเภทที่ไม่ร่วมยินดีและยังไม่พอใจกับรักครั้งนี้ของเบลล่าล่าสุดเขาก็ได้ลามปามแช่งไปถึงคุณวิลชวิณแล้วนะคะ แอดเลยคิดว่าก็ต้องออกมาพูดซะหน่อย ก็จริงๆเขาวิพากษ์วิจารณ์มาสักพัก หาว่าเป็นการแสดงละครบ้าง เป็นคอนเทนต์บ้าง ภาพคู่และวิดีโอที่ปรากฏเบลล่าอยู่กับวิล ก็คือใช้ เอ ไอ ตัดต่อหมดเลย แต่ครั้งนี้ก็หนักถึงขั้นขนาดที่พูดว่าฝ่ายชายน่าจะอายุสั้น และด่าว่าเบลล่าหนักขนาดที่ว่าเธอกำลังทำบาปหนัก ทั้งที่ความจริงแล้วเบลล่าเขาก็แค่มีแฟนค่ะ เขาเปิดตัวว่าคบกัน สวีทหวานกับแฟนเขาก็เรื่องปกติ และอีกอย่างคุณวิลชวิณ เขาเป็นถึงลูกหลานในตระกูลเจียรวนนท์ ทำไมต้องมีการแสดงละครหลอกคนอื่นให้ได้เห็นคะ ทั้งตัววิลและเบลล่าคงไม่ได้มีเวลามาทำเรื่องแบบนี้หรอกนะคะ ก็ทำงานยุ่งกันทั้งคู่ เบลล่าก็ดังมากๆ อยู่ในวงการบันเทิง วิลชวิณก็เป็นนักธุรกิจ เขาจะได้ประโยชน์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ อีกอย่างที่ว่าฝ่ายชายดูอายุสั้นมันไม่แรงไปหน่อยหรอคะ เขาก็มีพ่อมีแม่มีครอบครัวที่รักเขานะคะ ลองให้ใครไปบอกว่าลูกหลานของคุณลักษณะน่าจะอายุสั้นมั่งดูดีไหมคะ นี้แอดยังไม่พูดถึงประเด็นก่อนหน้านี้นะคะ ที่กลุ่มนี้ก็เคยหาว่าเบลล่าท้อง ในคลิปที่เบลล่าเปิดพุงเพราะกินเยอะเกิน คนอื่นเขาก็มองว่าเบลล่าน่ารักน่าเอ็นดู แต่ความคิดของกลุ่มคนพวกนี้ก็แปลกค่ะ ดันไปมองแบบอื่นซะได้ นอกจากนั้นก็ยังมีว่าไปถึงแม่ปราณีอีกว่าเลี้ยงลูกไม่ดี ไม่สอนให้ลูกรักนวลสงวนตัว ในส่วนนี้แอดก็คิดว่าเบลล่าเธอก็โชคดีมากค่ะที่มีแม่เป็นคุณปราณี เพราะถ้าได้แม่มีความคิดบงการคนอื่นแบบใครบางคน ชีวิตก็คงไม่มีความสุขหรอกนะคะ ก็จะจิ้นอะไรก็เชิญตามสบายค่ะ แต่ควรให้เกียรติคนอื่นด้วย ช่องนี้แต่ก่อนก็เคยจิ้นโป๊กับเบลล่านะคะ แต่พอเบลล่าเปิดตัวชัดเจนว่าคบใครอยู่จริงๆ แอดก็ขอเคารพการตัดสินใจค่ะ เบลล่ามีความสุข แฟนคลับก็ควรมีความสุขกับความรักครั้งนี้ของเธอด้วยนะคะ